แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่หกนะคะธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูนั่นเองค่ะวันทำงานปกติลุยๆหลังจากที่หยุดกันมานะคะต่อเนื่องกันมาสามวันนั่นเองคงจะเต็มคงจะเต็มอิ่มนะคะบางท่านไม่ได้รับไม่ได้นอนก็น่าจะนอนกันเต็มอิ่มแล้วนะคะและในวันพรุ่งนี้ก็ทำงานลุยๆกันต่อไปค่ะพี่น้องค่ะนะอ่าเอาเป็นแบบนั้นกันค่ะประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะโปรโมชั่นนะคะดูดวงส่วนตัวราคาพิเศษนะคะอ่าสิบสอง สิบสองหมายความว่านะคะหมดเขตวันที่สิบสองเท่านั้นเนาะใครต้องการดูดวงส่วนตัวส่งท้ายปีดูครบจบทุกเรื่องทัก ไอ ดี ไลน์มาค่ะพี่น้องค่ะเนาะแล้วก็จองกันมาได้เลยนะคะตอนนี้ก็ทยอยนะทยอยดูทยอยดู ทยอยดูนะคะราคานี้นะคะเป็นของขวัญก็แล้วกันนะคะราคานี้พิเศษสำหรับพี่น้องในช่องนะคะและพี่น้องที่ผ่านเข้ามาเห็นนั่นเองค่ะขอขอบคุณมากมายค่ะเอาละค่ะในวันพรุ่งนี้เรามาดูพี่น้องในแต่ละวันเกิดนั้นจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะมาดูพี่น้องนะแต่ละวันเกิด เอาละค่ะมาดูพี่น้องในแต่ละวันเกิดนะคะจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องค่ะเนาะนำไปปรับใช้มันอาจจะไม่ตรงกับพี่น้องท่านใดท่านหนึ่งคุณป้าหมอก็ต้องขออภัย <laughs> เอาว่าอย่างนั้นค่ะพี่น้องค่ะเนาะเออแล้วเนี่ยเห็นไหมคะวันที่หกแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะแล้วก็จะสิ้นปีแล้วนะคะพี่น้องค่ะนะยังไงแล้วเนี่ยใครที่จิตตกคุ้นคิดเรื่องอะไรอยู่ณขณะนี้นะคะ ทำใจใหม่ค่ะพี่น้องค่ะให้มันสดชื่นต้อนรับปีใหม่กันเอาเป็นแบบนั้นอ่ะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะในวันพรุ่งนี้ จะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเห็นไหมคะทำงานลุยๆจริงๆด้วยนี่นะคะทำงานลุยๆหนักๆลุยๆนะรับผิดชอบอะไรแต่เพียงผู้เดียวเอาว่าอย่างนั้นนะสติ้งแต่ก็เอาไว้เอาอยู่เอารอดพี่น้องวันอาทิตย์ก็ยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะเป็นอย่างดีบางท่านก็อาจจะหาความรู้ใส่ตนเองบางท่านก็อาจจะปฏิบัติธรรมนะคะทำบุญให้ทานอันนี้ก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของพี่น้องวันอาทิตย์บางท่านก็ไม่เหมือนกันนะคะสำหรับเก้าไม้เท้านั้นเนี่ยนะไพ่ใบนี้ก็บอกว่าพี่น้องวันอาทิตย์หลายท่านก็ยังมีความรู้สึกว่ากำลังเล็งกำลังรอคอยนะคะกำลังตัดสินใจที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องการงานนะคะหมายถึงว่างานนี้จะไปต่อไหมกิจการนี้นะคะจะขยับขยายไหมหรืออย่างไรนี่อย่างนี้เลยนะคะยังไงแล้วเนี่ยก็นะคะรอรอจังหวะรอโอกาสนะแต่ไพ่ตัวตนขึ้นนะคะเจ็ดไม้เท้าพี่น้องวันที่ไม่ต้องกังวลเนาะพี่น้องวันอาทิตย์เอาไว้เอาเอาอยู่เอารอดหมดแหละนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะเริ่มต้นอะไรได้นะคะเออเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้คือพี่น้องวันอาทิตย์นั่นเองค่ะ เอาล่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะบอกว่าเป็นตัวเลขประจำตัวของพี่น้องเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขเจ็ดนะคะแปดห้าเก้าอ่ะสวยเจ็ด แปด ห้า เก้าค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะเนาะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันจันทร์อ่าว่าอย่างนี้พี่น้องวันจันทร์นั้นเนี่ยงานอ่างานนะคะโปรเจกต์งานมีพลังมีการวางแผน นะคะมีการวางแผนงานนะคะแล้วก็ลงมือทำเลยค่ะพี่น้องวันจันทร์นะประสบความสำเร็จนี่นะพร้อมกับมีคนสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะอ่าใครที่ขายของก็มีลูกค้าในวันพรุ่งนี้พร้อมสนับสนุนพี่น้องวันจันทร์นะคะเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะคิดการอะไรแม่นๆเว่อร์ๆนี่อย่างนี้ทักทายใครแม่นๆให้ความช่วยเหลือใครนะคะเป็นแนวทางที่ดีคือพี่น้องวันจันทร์ฉะนั้นแล้วขึ้นไพ่เทพแห่งเวทมนต์นะคะคิดการอะไรก็ประสบความสำเร็จละค่ะลงมือทำนะแต่ว่านะพี่น้องวันจันทร์นะโดยเฉพาะแผนงานโครงการในเรื่องของการงานทั้งหมดประสบความสำเร็จเลยสำหรับพี่น้องวันจันทร์รวมถึงเรื่องเงินก็ตั้งดีขึ้นนะคะอืมว่าอย่างนั้นค่ะเอาละเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของพี่น้องวันจันทร์เองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขหนึ่ง สามแล้วก็หนึ่ง สี่ค่ะหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะแน่พี่น้องวันอังคารนะคะอืมง่วนอยู่กับลูกหลานเป็นห่วงลูกหลานเป็นห่วงคนในครอบครัวและในวันพรุ่งนี้เล็งเงินอยู่นะหรือรอเงินอยู่รอคำตอบเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะมองวิธีการหาเงินลงมือหาได้เลยค่ะมีเงินกองอยู่จริงนะคะพี่น้องวันอังคารนะคะและก็ยังคงมีเครดิตในเรื่องของการเงินอยู่นะคะยังคงมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินนะคะและเงินเข้ามารัวๆจริงๆด้วยสำหรับพี่น้องวันอังคารถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายก็ตามนั่นเป็นเรื่องปกติถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วไม่จ่ายก็แสดงว่ารวยแย่ใช่ไหมคะพี่น้องวันอังคารค่ะนะ <laughs> นะฉะนั้นแล้วเด่นในเรื่องของการเงินมากเลยค่ะพี่น้องขาในวันพรุ่งนี้เอาเป็นแบบนี้กันนะคะไม่ทำนายมากเจ็บคอเพราะว่าเรื่องเงินสำคัญเอาว่าอย่างนี้เออนะเอาละเลขนำโชคมาจากไหนมาจากบุตรบริวารหรือคนในครอบครัวค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขหกเจ็ดแล้วก็หกสี่ หกเจ็ด หกสี่ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันเอ้ยโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายเลยนะคะโครงการเยอะเลยในวันพรุ่งนี้ที่คิดจะทำแต่เกิดว่านะคะคิดแล้วก็วางคิดแล้วก็วางก็คือติดดาบนั่นเองนะคะแล้วก็มีบางเรื่องที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่ไม่สามารถที่จะบอกใครได้พี่น้องวันพุธกลางวันบอกนะและถ้ามันเป็นเรื่องดีไม่เป็นไรค่ะพี่น้องค่ะนะแต่ถ้าสมมติเป็นเรื่องไม่ดีและเกิดปัญหาขึ้นมาเรารับคนเดียวบางครั้งเรารับไม่ไหวฉะนั้นแล้วไพ่ใบนี้แนะนำบอกว่าให้พี่น้องนะคะเปิดเผยความลับนะคะหรือมีปัญหาอะไรที่ก่อนหน้านี้หรือณขณะนี้พูดกับใครไม่ได้ก็ขอความช่วยเหลือนะคะคนที่ใกล้ชิดนะคะคนรักในคนที่เราไว้วางใจนะคะนี่โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นี่ว่างี้นะยังคงให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันพุธกลางวันเป็นอย่างดีฉะนั้นแล้วปรึกษาเลยค่ะเนาะถ้าเป็นแบบนี้นะถ้าเป็นแบบนี้ปรึกษาได้เลยค่ะพี่น้องค่ะยังไงแล้วก็เป็นไพ่ส่วนตัวนะคะหมายถึงว่าส่วนที่ปิดบังซ่อนเร้นแล้วก็วิตกกังวลอยู่นะคะแต่เพียงผู้เดียวนะคะส่วนบริวารดีนะคะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากพาหนะของพี่น้องวันพุธกลางวันเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขสี่เจ็ดนะคะและก็เจ็ดสี่นะเห็นไหมสี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดสี่ค่ะพี่น้องวัน พุธกลางวันขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะอ่ะพุธกลางคืนเกิดความอุดมสมบูรณ์ลงตัวทุกเรื่องตั้งดีทุกเรื่องไม่ว่างานนะคะบริวารเงินนะคะสุขภาพก็แล้วแต่นี่ดูว่าจะอุดมสมบูรณ์นะคะในวันพรุ่งนี้ใครที่ขายของก็มีออเดอร์ออเดอร์สั่งรัวๆเข้ามานะคะเริ่มที่จะปล่อยวางเริ่มที่จะอยากที่จะออกเดินทางอยากที่จะพักผ่อนนะคะอยากที่จะไปเที่ยวท่องเที่ยวอ่ะไปเมืองนอกเมืองนอกเอาว่าอย่างนั้นนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนก็ถือว่าโอเคขึ้นในทุกเรื่องราคาเนาะในวันพรุ่งนี้ค่ะและมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่ไปนะคะเนี่ยไปทำกิจทำการไปประสานงานไปหาลูกค้าพักผ่อนไปด้วยในตัวนะคะอ่าไม่น่าที่จะมีปัญหานะคะพี่น้องค่ะเนาะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเขาบอกว่าเป็นตัวเลขที่อาจจะเป็นตัวเลขไกลๆหรือมีคนส่งข่าวเข้ามาก็ได้นะคะนี่อย่างนี้นะส่งข่าวเข้ามาว่าเลขนี้เด่นเลขนี้เด็ดอะในในลักษณะทำนองแบบนี้นะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนในวันพรุ่งนี้ค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขแปดสองหนึ่งนะคะแล้วก็ศูนย์ค่ะแปดสองหนึ่งศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันนะคะอืมในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังสองเรื่องเลยค่ะนะระวังจะมีปากมีเสียงกับบริวารคนในครอบครัวนะคะและบริวารในที่ทำงานระวังนะคะที่จะเกิดลักษณะของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในบ้านในช่องในไซต์งานและนะคะ ระวังในเรื่องของปัญหาเรื่องของชู้สาวนะคะใครที่มีเจ้าเก้าเจ้าของแล้วมีสามีภรรยาแล้วมีแฟนแล้วเว้นระยะห่างถ้าเราเจอบุคคลที่สามไม่งั้นก็จะเกิดบ้านแตกบ้านแหกบ้านพังแบบนี้นะคะพี่น้องคะพูดให้ตกใจไว้ก่อนนะคะพี่น้องวันวันพฤหัสบดีนะแต่ยังไงแล้วราชินีถ้วยความหมายก็คือไพ่บอกว่าให้คุณมีความรักมีความเมตตานะคะนี่นะนี่อย่างนี้นะแล้วก็ให้รู้จักเมตตานั่นเองนะคะแล้วสองอย่างนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นโอเคไหมคะค่ะและก็ไพ่ทักเรื่องเงินดีนะยังคงขายของดียังคงมีเม็ดเงินเข้ามายังคงมีโชคมีลาภเข้ามาสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้เรื่องเงินไม่มีปัญหาค่ะพี่น้องค่ะนะระมัดระวังสองเรื่องอย่างที่ว่านะค่ะและก็เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราคำนวณคำนวณอะไรของเราเองนั่นแหละค่ะนะนี่สำหรับไพ่รีวิวเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีหนึ่งห้านะคะแล้วก็หกสามค่ะหนึ่งห้าหกสามค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆเลยค่ะคราวนี้มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะเป็นแนวทางอ่าพี่น้องวันศุกร์ก่อนหน้านี้ก็ติดดาบนะค่ะอึดอัดแต่ในวันพรุ่งนี้ดีแล้วนะคะเห็นไหมคะอ่าทำงานปกตินะคะอ่าถ้าเกิดมีปัญหากับครอบครัว เริ่มที่จะเข้าใจกันขึ้นนะคะเริ่มที่จะเข้าใจกันขึ้นนี่และก็ยังคงมีบริวารคนในครอบครัวบุตรหลานนะคะยังคงให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันศุกร์เป็นอย่างดีและก็พี่น้องวันศุกร์ยังไม่วายที่จะติดตามติดกับนะคะอ่าอย่าหาความทุกข์ใส่ตนเองนะคะอย่าหาความเดือดร้อนใส่ตนเองโดยเฉพาะเรื่องของบุคคลอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรานะคะพี่น้องวันศุกร์ค่ะนะระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเอ็นข้อกระดูกนะคะได้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะหน้าสายตาดวงตาปวดเนื้อปวดตัวนี่คือพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้นะคะไม่ค่อยที่จะโอเคในเรื่องของสุขภาพค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเขาบอกว่าเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวของเราค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขสอง หนึ่ง ศูนย์แล้วก็แปดค่ะสอง หนึ่ง ศูนย์ แปดค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะขออนุญาตจับสี่ใบเลยนะพี่น้องวันเสาร์อืมก่อนหน้านี้นะคะก็รับภาระแทนผู้อื่นนะคะมีภาระมีปัญหาที่จะต้องรับผิดชอบในวันพรุ่งนี้ก็ยังคงวิตกกังวลครุ่นคิดนะคะหมกมุ่นโดยเฉพาะในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะกังวลใครที่น้อยๆกับคนรักอยู่นะคะพี่น้องคะก็เจรจาประนีประนอมนะคะปรับความเข้าใจกันใหม่มีโอกาสเกิดรักหวนได้นะคะและมีเกณฑ์เดินทางนะคะออกนอกพื้นที่อย่างเร่งด่วนสำหรับพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้นะรอข่าวอะไรอยู่ก็น่าจะได้รับข่าวดีละค่ะพี่น้องจ๋าเนาะพี่น้องวันเสาร์เนาะในวันพรุ่งนี้นะคะลดในเรื่องความวิตกกังวลครุ่นคิดหมกมุ่นนะคะคิดเองเออเองคิดย้อนหลังแล้วก็คิดล่วงหน้าคิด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 นะคะอืมเอาอย่างนี้นะคะเพราะมันอาจจะไม่ร้ายแรงนะคะดังที่เราคิดก็ได้ค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะเนาะเอาเป็นแบบนั้นกันค่ะอ่าปัญหาทุกอย่างนะคะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปคุณป้าแดงบอกแน่ <laughs> นะคะคุณป้าแดงน่ารักเนาะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะคุณป้าหมอค่ะนี่แล้วก็จริงๆนะคะมันผ่านไปจริงๆนะคะอ่าเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราค่ะนะคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขห้านะคะหนึ่งแปดหกค่ะห้าหนึ่งแปดหกค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะเอาละป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดเนาะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่น้องค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ